สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวันที่ 60 แล้วนะครับในการที่เราจะปั่นตัวละครโยริจิให้ได้ 13 ดาวนะ โอ้โหพรุ่งนี้ผมคิดว่านะ น่าจะสำเร็จนะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับโยริจิ 13 ดาวนะครับ ก็นะใจหายเหมือนกันเนาะภารกิจสำเร็จแล้วนะ ผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเรียบร้อยดีนะครับ แต่ก่อนอื่นนะในวันนี้นะ เราจะมาดูนะครับว่าอาทิตย์ที่ 66 นี้นะครับ จะมีการอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะครับเรามาดูกันนิดนึงนะสำหรับอาทิตย์ที่ 6 6 66 นะฮะก็ 66 นี่แน่นอนนะครับ ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ของเซิร์ฟเริ่มต้นนะเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวเก่าๆอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของเซิร์ฟ1ถึงเซิร์ฟ4เซิร์ฟถึงเซิร์ฟ7อะไรประมาณนี้นะ น่าจะได้ใช้งานนะตัวละครที่ผมถือว่าเป็นตัวละครที่ meta นะ ที่ได้อธิบายความสามารถไปแล้วนั่นก็คือในส่วนของทามโยะและยูชิโร่นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าความสามารถของทามโยะยูชิโร่เนี่ยนอกจากจะ heal เยอะแล้วนะ แล้วก็ลด damage ที่ทำได้ของศัตรูแล้วนี่นะครับ ก็ยังมีชุบชีวิตนะฮะโอ้โห เป็นอะไรที่โกงมากๆเลยนะ เป็นตัวที่ผมขอเน้นย้ำเลยนะว่า meta แน่นอนนะครับสำหรับทามโยะและยูชิโร่นะครับ แล้วก็สำหรับ กิจกรรมอาทิตย์นี้นะผมคิดว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยแล้วแต่อาทิตย์เนาะไม่ว่าจะเป็นเดย์7 day login weekly card หรือว่า direct นะในการซื้อของอะไรพวกนี้นะ ผมขอข้ามไปแล้วกันนะ เพราะแต่เซิร์ฟมีเหมือนกันนะ และแน่นอนนะครับ มีนิดเดียวนะ ผมต้องบอกอุทานเลยว่า อุ๊ยทำไมมันน้อยอย่างนี้นะโอ้น้อยเกินนะ ในส่วนตรงนี้นะว่าน้อยมากนะครับ ก็กิจกรรมสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะ มีแค่3กิจกรรมที่เพิ่มมานะครับนะ นอกเหนือจากกิจกรรมแต่ละเซิร์ฟนะ เพราะว่าแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะ ที่ผมข้ามไปนะ มีกิจกรรมในส่วนของการถูพื้นเนาะ กิจกรรมนี้นะครับก็เป็นการถูพื้นของคันจิโร่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน playlist ในช่องผมได้นะครับ ใน Super Lucky เนาะนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็มี Weekend Gift เนาะนะตรงนี้ก็เป็นของขวัญวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ไปเลือกเอานะว่าต้องการอะไรนะ แต่แน่นอนนะต้องมีเพชรแน่นอนนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะ Candy Break ตรงนี้นะ ผมคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ผมดองไว้นะ ไม่ได้เล่นเลยนะครับ เป็นกิจกรรมเหมือนกับ เขาเรียกนะ มันจะมีในส่วนของ เขาเรียกตัวต่อนะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเป็นแม่พิมพ์เนาะแล้วก็ไปกดนะ จนครบนะ ให้มันแตกไปเรื่อยๆนะ ผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็น่าเบื่อนะ <laughs> ผมก็เลยไม่เล่นนะ ก็ดองไว้นะ เป็น 2-3 พันครั้งแล้วมั้งนะไม่ได้เล่นเลยนะสำหรับกิจกรรมนี้นะ โอ้นิดเดียวเนาะมีนิดเดียวเองนะสำหรับกิจกรรมสัปดาห์ที่ 66 นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะสำหรับโยริจิของเรานะในวีกอนนะ ID วีกอนนะ ว่าทำไมผมคิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะ complete หรือว่าสมบูรณ์แบบแล้วนะสำหรับการปั่นโยริจิ 13 ดาวนะฮะในส่วนตรงนี้นะผมบอกได้เลยนะ ผมดองในส่วนตรงนี้ไปเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รับสมัครฮีโร่นะครับในส่วนตรงนี้นะก็สามารถเรียกฮีโร่พวกนี้มาได้นะ ในส่วนของ 5 ดาวนะครับ แล้วก็ผมเตรียมวัตถุดิบนะในส่วนของ 6 ดาวไว้แล้ว 6 อันนะ 6 ตัวนะครับ ก็เยอะแยะนะมีเยอะแยะนะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในส่วนของอะไรครับ นี่นะครับในส่วนของกล่อง SSR ระดับสูงเนาะก็เตรียมไว้แล้วนะ 5 อันนะครับ แล้วก็พวกเศษนะเยอะแยะนะ มีในส่วนของเศษมากมายนะครับ ในส่วนตรงนี้นะให้ได้เลือกใช้นะโอ้โหเนี่ย2,000นะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างนะ ผมบอกได้เลยนะ มีเยอะนะ วัตถุดิบของผมมีเยอะมากนะ ในส่วนตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุลมนะครับธาตุไฟนะครับธาตุน้ำธาตุปีศาจนี่นะ เยอะแน่นอนนะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยมาทำกันเนาะสำหรับโยริจิ 13 ดาวนะครับ โอ้โหใจหายเหมือนกันเนาะสำหรับการ complete ในครั้งนี้นะ วันที่ 61 นะ 2 เดือนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ อย่างนี้พูดนะ แต่ก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะไปนะเราก็อย่าลืมนะในส่วนของอินโนสุเกะเนาะวันนี้วันสุดท้ายนะครับ5 ทุ่มวันนี้ก็รีแล้วนะ อย่าลืมไปทำนะ มันทำง่ายมากนะ ไม่ถึง 10 นาทีก็ทำครบ 20 ด่านนะครับ ก็รับไปนะเพชร 1,000 เพชรนะครับ แล้วก็คัมภีร์แดงนะครับ 10 อันนะ แล้วก็ตานะ ไว้เพิ่ม status ของเพื่อนๆนะครับ อีกทั้งยังมีส่วนของกล่องเลือกตัวละคร SSR ระดับสูงอีกด้วยนะครับ ผมคิดว่าไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ก็สำหรับกิจกรรมอื่นก็มีหมากรุกสัตว์เนาะอย่าลืมไปทำนะ ถึงแม้ว่าของรางวัลมันจะไม่ได้ดีอะไรมากนะ แต่ว่าในส่วนของตั๋วแดงผมโอเคเลยนะไส้10 อันก็โอเคเนาะนะในส่วนของหมากรุกสัตว์นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปนะเรามาลงในส่วนของปราสาท Infinity อย่างง่ายก่อนนะโอ้เข้าไม่ได้นะ <laughs> เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า bug นะ มี bug อยู่นะครับสมาคมก็ยังเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวคงต้องรอดูอีกทีนะครับ แล้วก็ปาร์ตี้ฮีโร่นะไม่ควรจะพลาดเนาะนะครับเสียบสะสมไว้เนาะนะครับ มันก็จะมีเพราะ ในส่วนของ จากอันดับนะก็ไปแลกพวกนี้มาเนาะในหัวใจในตรงนี้นะเราไปแลกในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ2,000นะแต่คงไม่ผมคงไม่เพิ่มละ1,000ก็พอนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมนะ ให้กันเยอะๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ ผมอาจจะเปิดในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของ อากาศะอสูรใหม่นะ เพราะว่ามันเข้าเซิร์ฟมาพร้อมกันนะกับเซิร์ฟ 48 เนาะนะฮะ มันมีแค่ ตัวเก่าๆนะ อีกประมาณเกือบ 2 เดือนนะ กว่าจะไปถึงทามาโยะแล้วก็ยูชิโร่เนาะ <laughs> ก็รอไปก่อนเนาะสำหรับในส่วนตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของพี่แดงนะ ก็อาจจะเปิดหลังจากตรงนี้เนาะนะหลังจาก ผ่านไปแล้วเนาะก็สัปดาห์หน้านะ ก็เปิดได้ 2 ตัวสัตว์ไปก็เปิดได้เต็มที่เลยเนาะนะครับ ก็จะดองไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ คิดว่านะ เพชรอันนี้นะ เพชรตรงนี้ก็จะซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็รอ Carnival มาเนาะหวังว่า Carnival มันจะมาเร็วๆนี้เนาะ <laughs> นะครับ ก็คิดว่าสำหรับวันนี้เนาะนอกจากในการอัปเดตตัวนะ ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับวัตถุดิบนะต่างๆนะครับ ที่จะทำไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะวันพรุ่งนี้เตรียมตัวรอได้เลยนะครับอดใจรอได้เลยนะ ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าจะทำถึง 3 ดาวของโยริจิได้ไหมนะโอเคครับสำหรับวันนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะผมคิดว่าวันสุดท้ายในการทำ mission นี้นะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดีในวันพรุ่งนี้นะขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็สำหรับ วันที่ 60 นะครับ ก็ขอลาไปเท่านี้นะ พบกันใหม่วันที่ 61 ซึ่งเป็นวันที่สมบูรณ์แบบของโยริจิ 13 ดาวนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ